แต่ถ้าเป็นไม่ใช่งานประจำอ่ะ อย่างรถคอกที่เราหาเองอ่ะ เราจะต้องหางานเองใช่ไหม เราต้องหางานเองทั้งไปและกลับ ถ้าเราไม่หางานเองทั้งไปและกลับ มันจะไม่คุ้มค่าน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ NannySupada อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเจอกับแนนในลุค เอ่อบนรถนะคะ แนนจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง รถคอกแล้วก็รถหกล้อนะคะ ว่าแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะ ตอนนี้ภาพอาจจะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนรถ แล้วแนนก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ แล้วเดี๋ยวแนนจะมาพูดแล้วก็ให้ดูบรรยากาศข้างนอกไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแนนในลุคที่ว่าหน้าสดนะคะ ทุกคนอย่าตกใจนะ อาจจะสบไปหน่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยว เราจะมาเล่าถึงความแตกต่างระหว่างรถคอกแล้วก็รถหกล้อกันนะคะ ตอนนี้แนนก็กำลังเดินทางเพื่อที่จะไปขึ้นของนะ ตอนแรกว่าจะไปรอขึ้นของก่อนแล้วค่อยพูดให้ฟัง แต่เดี๋ยวมาเล่ามาเล่าไปด้วยแล้วก็รอไปขึ้นของด้วยเลยเนาะ ความแตกต่างระหว่างรถคอกกับรถหกล้อ มันมีอยู่หลายอย่างเลยนะคะ จากที่เคยได้สัมผัสมานะว่า รถคอกอ่ะ มันจะต่ำใช่ไหม แล้วรถหกล้อมันมองเห็นได้ชัดมาก แต่คือแนนก็เพิ่งเคยขึ้นนะ เพราะว่าแนนก็ปกติก็ขึ้นแต่รถกระบะ รถกระบะคอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเอ่อทางกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าดูหน้าแนนแล้วกลัวทุกคนจะตกใจนะคะ <laughs> บรรยากาศบนรถหกล้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เห็นหมดทุกอย่างเลยนะคะ ทาง แต่ถ้าขี่รถคอกอ่ะ มันจะเห็นแค่ คือมันจะต่ำกว่านี้ มันจะมองเห็นแค่ทางอ่ะ มัน มัน มันไม่สามารถมองเห็นได้แบบสูงขนาดเนี้ย นี่จากที่แนนได้สัมผัสนะ ใครที่เคยขี่รถใหญ่กว่านี้มาพูดคุยกับแนนได้นะคะ แนนก็มือใหม่ที่ว่าเพิ่งเปลี่ยน up step ขึ้นมานะคะ <laughs> จากรถคอกมาเป็นรถหกล้อนะ ส่วนความแตกต่างของรถคอกที่ว่า แตกต่างจากหกล้อแตกต่างยังไง ห้องโดยสารของรถหกล้อ กว้างมากนะคะ จะนอนจะ ยืดขาเหยียดขาอะไรก็ สบายมาก ต่างจากรถคอกที่ว่า วางได้แค่เสื้อผ้าแล้วถ้าเป็นคนนั่งข้างคนขับอ่ะ ก็ต้องเวลานอนก็เหยียดขาลงแค่นั้น แต่เรื่องการกินการนอนการอาบน้ำก็เหมือนกับรถคอกหมดเลยนะคะ ต่างอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความเร็ว ตัวหกล้อเนี่ย ถ้าบรรทุกของอ่ะ จะขับได้แค่หกสิบถึงหกห้าไม่เกินนี้นะคะ แต่ถ้ารถคอกอ่ะ มันจะวิ่งแปดสิบร้อยร้อยยี่สิบแล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละคนที่เขาจะวิ่งแช่กันเท่าไหร่นะ แล้วส่วนเรื่องการบังคับรถตอนที่เราบรรทุกของอ่ะ ถ้าบรรทุกของหนักนะ รถหกล้อเนี่ยรู้สึกว่ามันปลอดภัยมาก ชิลมากเลยนะคะ ที่ชิลนี้ก็เพราะ ขับทางซ้ายอ่ะ มันไม่เลื้อยเลยนะทุกคน มันแบบว่านิ่มมาก แต่ถ้าเป็นรถคอกนะ เราเอามาขับทางซ้ายอ่ะ โอ้โห เหมือนงูเลยอะค่ะ เลื้อยไปเลื้อยมา ต้องขับเลนขวาอย่างเดียวนะ แต่ตัวรถรถอ่าหกล้อตัวเนี้ยคันเนี้ยที่ขึ้นอยู่อ่ะ ถ้าไม่มีของอ่ะ รู้สึกว่ามันมัน <laughs> อาจจะพูดเขมรนะ มันสะเทือนนะทุกคน มันเหมือนนั่งนั่งรถอะไรก็ไม่รู้เขย่าอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็นรถคอกนะคะ ถ้าไม่มีไม่มีของนะ เสร็จแล้วเราวิ่งรถเปล่าอ่ะ เสียงมันจะดังทั้งคันเลยอ่ะ แต่ว่ารถหกล้อคือมันสูง มันก็แค่ความรู้สึกว่ามันสูงแล้วมันก็สะเทือนมากแค่นั้น แล้วก็จะมีเรื่องเวลาอีกนะคะ เรื่องเวลาตัวหกล้อเนี่ยจะติดเวลานะคะ เขาจะมีเวลาในการวิ่งของเขาแล้วก็ห้ามวิ่งของเขาอ่ะ คือช่วงเช้าเขาจะห้ามวิ่งช่วงหกโมงถึงสิบโมงอ่ะ ถ้าเป็นในเมืองนะคะ ทุกคน มันจะมีห้าสายที่เขาไม่ให้เราวิ่งอ่ะ แต่ถ้าเราดื้อดันทุรังวิ่งแล้วก็จะโดนตำรวจโบกทั้งๆที่เขาจะอยู่ข้างเสาใต้ต้นไม้ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะโบกเราได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะปรับเราณตรงนั้นเลย ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าต่อรองได้ก็จะโดนไป ห้าร้อย สามร้อย แล้วแต่ใครรู้จักพูดกับเขานะ แต่ถ้าตัวรถคอกอ่ะ เราไปส่งของใช่ไหม คือเราวิ่งได้ตลอดเวลา มันไม่ติดเวลาที่แม่ค้าเขาอยากจ้างรถคอกก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเขาจ้างรถใหญ่ๆอ่ะ คือค่าค่าค่าขนส่งอ่ะ อาจจะใกล้เคียงกันนะ แต่ความแตกต่างระหว่างรถคอกกับรถหกล้อแตกต่างกันมาก หกล้อตัวเนี้ย เราวิ่งใช่ไหม ตอนนี้แนนจะมาถึงที่ขึ้นของแล้วนะ เดี๋ยวแนนขอตัวไปรอขึ้นของก่อนแล้วแนนจะมาเล่าต่อนะคะ ตอนนี้ขอวาร์ปไปก่อนนะ นี่เวลาขึ้นของทำไมมืดจังวะ เวลาขึ้นของนะคะ เราก็จะนอนรอ ไม่เหมือนกับรถคอกนะคะ ถ้าเวลาขึ้นของโอ้ดูหน้า เราจะต้องไปช่วยเขานะคะ อย่างเช่นแตงโม แตงโมนี่เราก็ต้องไปคอยขยับรถ แล้วก็คอยช่วยยกเขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เสร็จไวๆ แต่ถ้าอย่างหกล้อเวลาขึ้นของคือเรานอนรอหน้ารถได้เลย แล้วแล้วขึ้นเสร็จเขาก็จะบอกเราว่าให้เราไปได้นะคะ เราเอารถไปชั่ง
ที่แม่ค้าไม่อยากจ้างหกล้อนะคะ ก็เพราะว่าติดเวลา เนื่องจากว่าติดเวลาแล้วแม่ค้าก็กลัวเราจะไปส่งของไม่ทันนะคะ แม่ค้าจึงเลือกที่จะให้รถคอกไปส่งนะคะ
ว้าว
นี่คือเหตุผลที่แม่ค้าเลือกรถคอกนะจ๊ะ
ว้าว ใครที่ชอบในการขับรถก็ลองมาศึกษาพูดคุยกับแนนได้นะคะ แต่ส่วนใครที่ขับรถกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็ก รถหกล้อ รถพ่วง รถสิบล้อ รถสิบแปดล้ออะไรก็แล้วแต่ที่มีประสบการณ์เยอะกว่าแนนก็สามารถมาพูดคุยกับแนนบอกเล่ากับแนนได้นะคะ บางทีแนนเป็นมือใหม่อาจจะพูดถูกบ้าง ไม่ถูกบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ <laughs> มันกระเชง <laughs> มันสะเทือนนะคะ ทุกคนรู้จักไหมคำว่ากระเชงอ่ะ <laughs> ตอนนี้แนนยังไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าแนนเลยอ่ะ มันมันสดเกินอ่ะงั้นดูทางบรรยากาศข้างทางไปก่อนเนาะ ก่อนจะได้ขึ้นของก็คงอีกนานอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเล่นๆกันก่อนนะคะ โอ้ย อือฮึ ใครคุ้นๆเคยเคยกับ สถานที่นี้คอมเมนต์มาได้นะ รถเยอะมาก นี่ก็เป็นครั้งแรกของแนนเลยนะคะ ที่ได้นั่งหกล้อเนี่ย เพราะปกติก็นั่งแค่รถคอก รถกระบะคอกเล็กๆ พอมาขึ้นรถคันใหญ่ก็รู้สึกตื่นเต้น <laughs> ตอนนี้แนนก็มาถึงแล้วนะคะ ก็รอที่จะขึ้นปูนกลับไปที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วแนนก็จะมาพูดถึงว่าความแตกต่างของหกล้อกับ เอ่อ รถกระบะคอกเนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะคะ ซึ่งแนนก็เพิ่งเคยเจอนะคะ ตอนแรกแนนก็คิดว่า ความแตกต่างมันคงไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่ที่ไหนได้พอได้ขึ้นมาสัมผัสจริงๆนะคะ ยอมรับว่าแตกต่างมาก ตอนนี้แนนก็ดับรถแล้วนะ แล้วทีนี้ คนขับรถเขาก็ลงไปติดต่อ ขอเอ่อขึ้นของแล้วนะคะ แนนก็เลยจะมาทำการ พูดคุยให้ทุกคนฟังนะ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกลับไปกลับมานะคะ เพราะว่าวันนี้ที่แนนมาพูดอะแนนมาพูดโดยที่ไม่มีสคริปต์เลยนะคะ พูดจากความที่แนนได้เจอมา แล้วก็จากความรู้สึกจากความที่ว่าความแตกต่างของรถคอกมันเป็นยังไง แล้วเอามาเปรียบเทียบกับหกล้อ ตอนนี้แนนก็ได้นั่งรอเขาอยู่บนรถนะแนนไม่มีอะไรทำแนนก็เลยมาอัดข้ออัดข้ออัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ทุกคนได้ฟังนะคะ หน้าแนนเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนดูเลย <laughs> มันสดเกินนะคะ ถ้าแนนได้ขี่รถแล้วแนนจะไม่แต่งหน้าเลยนะคะ นี่คือเหตุผลที่แนนไม่อยากจะอัดคลิปบนรถ เพราะว่าถ้าแนนอัดคลิปบนรถแล้วดูสภาพสิทั้งผมทั้งหน้าแนนจะไม่มีการเซตการแต่งใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเวลาแนนขึ้นรถแล้วแนนก็จะนอนอย่างเดียวเลยนะคะ อยู่แต่บนรถอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้แบบว่าลงไปคุยกับใคร แต่ถ้าเป็นรถคอกแนนก็ จะแต่งหน้าบ้างทาแป้งบ้างอะไรเงี้ย แต่คือเราอยู่บนรถใหญ่แล้วแนน แนนไม่ได้ลงไปคุยอะไรกับใครติดต่ออะไรเลยส่วนมาก จะมีแต่คนขับเท่านั้นที่เขาไปทำนะคะ ถ้าตัวรถคอกจะเป็นแนนเองนะที่แนนไปติดต่อโทรหาลูกค้า คุยกับลูกค้าเวลาขึ้นของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแนนก็จะเป็นคนติดต่อเอง แต่พอมาขึ้นหกล้อแนนรู้สึกว่าแนนสบายมากเลยค่ะ ไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลยนอกจาก นอกจากนั่งรออยู่บนรถอย่างเดียวนะคะ <laughs> เออแนนก็อยากถามทุกคนเหมือนกันอ่ะ มีพี่คนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าแนนทำหน้าเหมือนปวดขี้อ่ะ จริงๆเหรอคะ สงสัยคงอย่างนั้นมั้ง ก็หน้าตาแนนเป็นอย่างเงี้ย ถ้าแนนสวยแนนก็คงไม่มาพูดอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้หรอกนะคะ คือคนไม่สวยแนนก็ทำแบบตัวเองเป็นตัวเองที่สุด ไม่ได้แบบว่าจะมาทำสวยมาอะไรขนาดนั้นนะ แนนก็เป็นตัวของแนนแบบนี้ เด็กบ้านๆ เด็กเขมรคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ชีวิตการนอนแนน แนนก็จะมีผ้าห่มอันนึง มีหมอน รู้สึกว่ามันกว้างมาก เสื้อผ้าอะไรของคนขับก็จะอยู่ข้างหลังเบาะของเขานะคะ ส่วนแนนก็ตีตัวนอนยาวเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถคอกอีกนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามแนนได้นะ หรือว่าทักมาคุยกับแนนที่ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้นะคะ ถ้าแนนว่างแนนก็จะตอบนะ ซึ่งแนนก็ทำงานด้วย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าแนนว่างแนนก็จะมาติดรถกับคนขับรถนะคะ นานๆแนนจะได้มาทีนะ แนนก็เลยว่าเอออยากเปลี่ยนบรรยากาศมาลองพูดอะไรบนรถดูบ้าง เพื่อที่ให้ทุกคนแบบว่าไม่เบื่อกับการที่แนนพูดแต่ในห้องหรือในบ้านนะคะ ตอนนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่าแนนเปิดพัดลมอยู่นะคะ แนนก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่าการที่ขับรถคอกกระบะบรรทุก แล้วก็มาอยู่บนรถหกล้ออ่ะ จากความรู้สึกของแนนที่แนนไม่ได้เป็นคนขับนะ แต่แนนเป็นคนนั่ง แนนก็รู้สึกได้ว่ามันแตกต่างกันจริงๆอะค่ะทุกคน เพราะว่ารถคอกอะช่วงที่แนนขึ้นใหม่ๆเลยนะ แนนนั่งเกรงตลอดเลยอะคือกลัวน่ะ เราไม่รู้ว่ารถเราจะเป็นอะไรตอนไหน แต่พอมาเปรียบเทียบกับรถหกล้ออ่ะ นี่แนนก็ขึ้นใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่งได้มาขึ้นเลยนะ แล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะ แนนขึ้นเลยแนนก็หลับยาวเลยนะคะ หลับสบายมากด้วย เพราะว่าเบาะมันก็กว้างพอสมควรนะคะ ห้องโดยสารเขากว้างมาก แต่แนนไม่รู้ว่ารถสิบล้อ รถสิบสองล้ออ่ะ แล้วก็รถพ่วงอ่ะ จะกว้างขนาดไหนนะ เพราะว่าแนนยังไม่เคยได้สัมผัสเลย ถ้ามีโอกาสหรือว่าได้ขึ้นไปนั่งไปลองจริงๆอ่ะ แนนก็จะอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของแนนนะ แต่ถ้าใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถอย่างนี้แล้วอ่ะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แต่อย่าว่าแนนนะ คือแนนใหม่จริงๆอะค่ะทุกคน แนนก็แค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟัง ที่แนนเคยเจอนะ แต่ส่วนมากประสบการณ์ของแนนอะ มันก็มีไม่มากนะคะ เพราะว่าแนนก็ขึ้นแค่แป๊บๆแล้วก็ลงนะ ส่วนมากจะไม่ได้ขึ้นอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนให้เราไปขึ้นคันไหน ส่วนตัวรถคอกนี่ก็คือขึ้นมาตั้งแต่ออกรถมาวิ่งได้ไม่กี่เดือนนะคะ ก็เลยเลิกวิ่งเพราะตั้งแต่รถลงนะแนนก็ไม่มีงานวิ่ง แล้วทีนี้ก็เลยลองมาเข้าบริษัท เอ่อวิ่งประจำดูนะคะ คือแฟนเขาก็มามามาขับ ก็มันก็มีงานให้เราตลอดนะ พอเราเอางานมาส่งเขาก็มีงานให้เราขึ้นกลับเลย มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าเป็นงานประจำนะ แต่ถ้าเป็นไม่ใช่งานประจำอะอย่างรถคอกที่เราหาเองอะเราจะต้องหางานเองใช่ไหม เราต้องหางานเองทั้งไปและกลับ ถ้าเราไม่หางานเองทั้งไปและกลับ มันจะไม่คุ้มค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็ถ้ารถคอกอะวิ่งงานประจำก็ดีเหมือนกันนะคะ มีงานทั้งไปทั้งกลับ มันก็จะคล้ายๆกับรถหกล้อรถสิบล้อเลย ถ้าอยู่ในคิวประจำนะ อยู่ในคิวประจำมีหัวคิว มีกินค่าคิวหรือก็แล้วก็มีงานประจำเนี่ย เราก็จะได้งานทั้งไปและกลับโดยที่ว่าสำรองเอาไว้คือเราอย่างเช่นเราไปขอนแก่นอย่างเงี้ย เราขึ้นของไปขอนแก่นใช่ไหมพอเราลงของเสร็จเขาก็จะมีงานต่อให้เราก็คือในละแวกจังหวัดใกล้เคียงกัน ไม่อุดรก็หนองคายอุบลอะไรประมาณนี้ให้เราไปขึ้นงานต่อแล้วก็ให้เราไปส่งต่อ โดยที่เราไม่ต้องหางานเองนะคะ เขาจะมีงานรอเราเลยนะคะ แนนบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่า การที่มีงานประจำอ่ะดีที่สุดที่แนนบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนหาเป็น เอ่อแม่ค้าประจำหรือว่าเข้าคิวงานนะคะ แต่คิวงานก็ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าแนนได้เคยได้พูดเกี่ยวกับหัวหน้าคิวให้ฟังแล้วนะแนนอาจจะพูดไม่ละเอียดเพราะว่าแนนไม่อยากพูดอะไรถึงเขามาก คือเรื่องมันจบมาแล้วก็ให้มันจบกันแค่นั้นนะคะ แนนแค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ แนนคิดว่าถ้าแนนเจอพี่ๆคนไหนใน YouTube ที่ขับรถเอ่อรถพ่วงรถสิบล้ออ่ะแนนก็อยากจะลงไปทักนะแต่แนนไม่รู้จักใครเลยอ่ะเพิ่งเคยได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะอยู่แต่กับแก๊งรถคอกอ่ะพอได้เปิดโอกาสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ วันนี้แนนก็มาพูด แค่นี้นะคะ ความแตกต่างระหว่างรถคอกกับรถหกล้อว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ การขับรถห้องโดยสาร แต่การกินการนอนอ่ะเหมือนกันหมดเลยนะคะ การอาบน้ำแล้วก็เรื่องงานแล้วก็ เรื่องความเร็วรถ แล้วก็เรื่อง การแซงอะไรอย่างเงี้ย จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอะถ้าเป็นรถคอกกระบะคอกบรรทุกนะคะ จะแซงจะอะไรคือเราก็วิ่งได้สะดวกใช่ไหมแล้วไม่ต้องติดเวลาด้วย แต่ถ้าเป็นหกล้ออะถ้าแซงขวาปุ๊บ โดนทางหลวงโบกทันทีเลยนะคะเพราะว่าแนนก็เพิ่งเจอมานะคะ วิ่งขวาไม่ได้ดูทางหลวงเปิดไฟแป๊บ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 อ่าจ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ แนนก็มีแค่นี้นะคะ ที่วันนี้ที่แนนอยากออกมาพูดแนนก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ กับการได้ขึ้นรถหกล้อครั้งแรกของแนนนะ วันนี้แนนอาจจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็มาแบบในสภาพศพๆอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ใครที่ทนฟังก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ใครที่อยากพูดคุยกับแนนก็คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าจะทักเฟซทักไลน์เข้ามาปรึกษาเรื่องรถคอก หรือว่าจะทักมาคุยกับมาคุยเล่นกับแนนก็ได้นะ ถ้าแนนว่างแนนก็จะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้แนนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แนนจะขอตัวไปขึ้นงานแล้วนะคะ ก็ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยตรงไหน หรืออยากให้แนนพูดเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแนนนะคะ คือทุกวันนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะว่าก็ทำงานด้วย แล้วก็ถ้ามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆแนนก็จะออกมาแชร์นะคะ วันนี้พูดวกไปวนมาแนนไม่รู้ว่าทุกคนจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ ที่พูดวกไปวนมาเพราะว่าแนนไม่ได้เขียนไม่ได้เตรียมคำพูดเอาไว้เลยนะ ปกติแนนจะเขียนแล้วแนนก็จะเรียบเรียงคำพูด เพื่อที่ให้พูดออกมาแล้วฟังรู้เรื่องนะ วันนี้พูดแบบอยู่บนรถอะแล้วทำอะไรไม่ถูกรู้สึกอยากอัดคลิปก็เลยอัดเลยนะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ